ในศาลเซียนมีผู้แข็งแกร่งมากมายดุจก้อนเมฆ แม้ว่าด้วยระดับพลังในตอนนี้ของพวกเราจะยังไม่เพียงพอที่จะปกป้องสำนักคงเหมิง แต่ท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวล พวกเราจะไม่ให้ท่านอาจารย์ผิดหวัง และจะพัฒนาตนเองให้เร็วที่สุด ถูกต้องแล้วท่านอาจารย์ ข้าจะตั้งใจฝึกฝน เตรียมพร้อม และนำทุกคนปกป้องสำนักหงเหมิง พวกเราก็เหมือนกัน ดีมากดีมาก ทันใดนั้นเชี่ยวชวนก็ได้มอบของวิเศษให้กับศิษย์ทุกคน ท่านอาจารย์ข้างในมีอะไรเหรอ ในตอนนี้พวกเจ้าบรรลุถึงระดับรวมกายากับแยกจิตวิญญาณและปลุกร่างกายพิเศษในร่างกายของตนเองได้แล้ว และนี่คือแผนการฝึกฝนและทรัพยากรต่างๆที่ข้าเตรียมไว้ให้ โดยข้าได้พิจารณาจากคุณสมบัติเฉพาะของแต่ละคนแล้ว สิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงศักยภาพของสายเลือดและร่างกายของพวกเจ้าออกมา และช่วยให้พวกเจ้าฝึกฝนได้รวดเร็วขึ้นยังไงล่ะ นอกจากนี้ข้ายังได้ยินมาว่าเมืองหลัวหยุนภายใต้การดูแลของตระกูลซูได้ขุดพบแหล่งแร่หลายแห่งที่ให้ผลผลิตมหาศาล หากขาดแคลนวัสดุในการปรุงยาก็สามารถเบิกจากคลังเสบียงของอาณาจักรต้าฉินได้เลย ข้าเชื่อว่าสิ่งที่ข้าเตรียมไว้นี้จะเพียงพอสำหรับการเติบโตของสำนักคงเหมิงในอีกหลายปีข้างหน้าแล้ว หรืออาจจะตลอดไปด้วยซ้ำ ถ้าเช่นนั้นอนาคตของสำนักคงเหมิง ก็ฝากไว้กับพวกเจ้าแล้ว ขอรับ
ขอรับ เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ ตรวจพบว่าศิษย์ได้รับหินวิญญาณคุณภาพสูง ห้าแสน ก้อน ด้วยความช่วยเหลือจากโค้ดระบบตอบแทน หนึ่งพัน เท่า โค้ดได้รับหินวิญญาณคุณภาพสูง ห้าร้อย ล้านก้อน ตรวจพบว่าศิษย์ได้รับเคล็ดวิชาด้วยความช่วยเหลือจากโค้ดระบบตอบแทน หนึ่งร้อย เท่า โค้ดได้รับโอกาสรวมวิชาหนึ่งครั้ง ตรวจพบว่าศิษย์ได้รับอาวุธวิเศษจำนวนหนึ่งด้วยความช่วยเหลือจากโค้ดระบบตอบแทน สองพัน เท่า โค้ดได้รับโอกาสเพิ่มระดับชั้นหนึ่งครั้ง สามารถใช้กับเคล็ดวิชา อาวุธ หรือว่าสิ่งอื่นๆได้ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เลวเลย หินวิญญาณคุณภาพสูง ห้าร้อย ล้านก้อน ต่อให้ใช้ทั้งหมดเพื่อดูดซับพลังวิญญาณ ก็เพียงพอที่จะทำให้ศิษย์หลายหมื่นคนในสำนักผ่านภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้แล้ว และด้วยโอกาสรวมวิชา ข้าจะรวบรวมวิชาและศึกษาเคล็ดวิชาใหม่ๆ แล้วรวมมันเข้าด้วยกันทั้งหมด ครั้งนี้ข้าจะรวบรวมให้ได้มากๆ ถ้าจำนวนวิชาที่รวมกันมีเป็นพันเป็นหมื่น บางทีอาจจะก้าวสู่ระดับที่เหนือจินตนาการได้เลย ดีมากดีมาก ส่วนโอกาสในการเพิ่มระดับชั้นนี้ ถึงจะยังไม่รู้ว่าจะเพิ่มได้มากแค่ไหน แต่ของที่ระบบให้มาไม่มีทางที่จะไม่ดีแน่นอน เอาละเอาละ ในสถานการณ์ที่อันตรายรอบด้านแบบนี้ในศาลเซียน สิ่งนี้ก็เหมือนกับ ได้สิ่งที่ต้องการในเวลาที่เหมาะสมแล้ว จริงสิ ก่อนขึ้นสวรรค์ข้าให้จูเกอลินใช้เครือข่ายข่าวกรองของหอเทียนจีตามหาสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิเซียนสวีเหยียนไว้แล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ความคืบหน้ายังไงบ้าง เอาละก่อนที่เจ้านั่นจะออกจากการฝึกตนข้าก็ควรจะรีบลงมือเตรียมการบางอย่างเอาไว้ ไอ้ไรประโยชน์เอ้ย ท่านเสียนโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยข้ารู้สำนึกผิดแล้ว ใครใช้ให้เจ้าไปทำให้เชี่ยวชวนขุ่นเคือง ดูเหมือนว่าข้าจะใจดีกับเจ้ามากเกินไปตอนนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เรื่องแย่ลงไปแต่ยังทำให้วังชิงหลงเสียหายอีก ท่านเซียน ระหว่างที่ข้าไปปฏิบัติภารกิจที่สำนักของเมืองข้าค้นพบบางสิ่งที่สำคัญข้าข้าขอใช้สิ่งนี้เพื่อไถ่โทษ โอ้ ว่ามา <coughs> วันนั้นตอนที่ข้าพ่ายแพ้และกำลังออกไปข้ารู้สึกได้ถึงพลังของคนจากศาลเซียนคนอื่นที่ซ่อนตัวอยู่ภายในสำนักของเหมิง พลังนี้ถูกปกปิดไว้อย่างแนบเนียน ถ้าไม่เข้าใกล้ก็ยากที่จะรู้สึกได้ ระดับพลังน่าจะไม่ต่ำกว่าระดับรวมกายาขั้นสิบข้าไม่กล้าตัดสินใจเองจึงรีบกลับมารายงานท่านเซียน เรื่องนี้อยู่ในความคาดหมายของข้าอยู่แล้ว เจ้าเด็กนั่นมันโดดเด่นเกินไปยังไงต้องมีคนอิจฉาหมั่นไส้เป็นธรรมดานั่นแหละ ในเมื่อท่านเซียนให้ความสำคัญกับเชี่ยวชวนเช่นนี้ไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านต้องการส่งคนไปแจ้งเขาหรือไม่เพื่อผูกมิตรกับเขา ไม่ต้องรีบร้อน เชี่ยวชวนมันเป็นใครกันถึงต้องรีบร้อนให้ข้าส่งคนไปหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยหรอ ในเมื่อครั้งนี้เขากล้าลงมือกับเจ้าก็เท่ากับว่าเขาตบหน้าข้าตบหน้าวังชิงหลง การที่เขากล้าทำตัวอวดดีไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเช่นนี้ก็สมควรได้รับบทเรียนบ้างแล้ว จงสืบให้รู้ว่าช่วงนี้มีใครกำลังจับตามองเขาบ้าง แล้วข้าจะไปพบเชี่ยวชวนด้วยตัวเอง จะสั่งสอนให้เขาได้รู้ว่าในศาลเซียนนี้ควรจะพึ่งพาใคร ขขอรับ ท่านอาจารย์ วันนี้ท่านเหนื่อยกับการรักษาพวกเราแล้วนี่คือยาบำรุงที่ข้าต้มเองใส่โสมหิมะ น้ำค้างร้อยต้นเห็ดหลินจือเทียนฉานและสมุนไพรอื่นๆรวมกว่าสิบชนิดช่วยบำรุงร่างกายได้ดีท่านดื่มเถอะเจ้าค่ะ มึงเออที่จริงข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้ว พลังแห่งดวงดาวนี่ช่างน่าอัศจรรย์แค่รวบรวมพลังหนึ่งรอบก็ช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้าจากการถ่ายทอดพลังและรักษาเมืองเอ๋อกับคนอื่นๆได้อย่างมากแล้ว ใครนะ หนูตัวไหนกันกล้ามาแอบอยู่ในสำนักหงเมืองของข้า ข้าได้สร้างเขตอาคมที่แข็งแกร่งเอาไว้แล้ว ต่อให้พวกเจ้าตะโกนจนคอแตกก็ไม่มีใครได้ยินหรอก พวกเจ้าสองคน ใครคือเจ้าสำนักจูเสวียนแห่งสำนักคงเหมิง เดี๋ยวก่อนเปลวไฟนั่น ดูเหมือนจะลุกไหม้แต่กลับไม่มีความร้อนเลยแม้แต่น้อย แต่ในทางกลับกันมีพลังเย็นยะเยือกแผ่ออกมาจากเปลวไฟ ไม่ใช่เรื่องของแก เหมิงเอ๋อใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อนเปลวไฟนี่มันแปลกๆระวัง เจ้าเป็นใครกันแน่แอบเข้ามาในสำนักของเมืองของข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่มันพลังแห่งโชคชะตา แต่ดูเหมือนว่าจะเข้มข้นกว่าพลังแห่งโชคชะตาทั่วไปถึงกับสามารถฟันเพลิงเผาวิญญาณที่ข้าใช้ฝึกฝนร่างกายจนขาดเป็นสองท่อนได้ เมื่อครู่นี้คือเพลิงเผาวิญญาณมีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงหากต้านทานไม่ได้วิญญาณจะถูกเผาไหม้และร่างกายจะกลายเป็นปีศาจกระหายเลือดที่จดจำแค่การฆ่าฟันอะอะไรนะ <laughs> เจ้ามีสายตาที่เฉียบแหลมไม่เลว ดูท่าเจ้าคงเป็นจูเสวียนหญิงคนนั้นคงเชี่ยวชวนสิเนาะ เจ้ารู้จักศิษย์น้องของข้าหรอ ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จักหรอกแต่เดี๋ยวถ้าข้าจับพวกเจ้าสองคนได้อีกไม่นานเขาก็จะมาทำความรู้จักข้าเอง ฝันไปเถอะ